มาแล้วพี่น้อง ฝนก็มาแล้วบาดเลย โอ้ต่อนกยามฝน มาแล้วมาแล้วการไฟฟ้า อย่าเด้อมาแล้วเด้ออยู่การไฟฟ้า เสียงน้อยครับเสียงน้อย ไปดูตัวกัน ริมป่าครับ มานมานมานเดี๋ยวสังทองจัดอีกแล้วครับ สังทองจัดให้อีกแล้ว สายฝนลงอยู่นะครับสายฝน มานมานมาน หยุดไปโดนครับสังทอง ไทยขนครับ ดูตัวตนครับ แม่นนกเขาวะ นกยางเงิน มานมานครับ สังทองจัดให้แล้ว ลูกนกซะบ่ จัดนะครับสังทอง แหมเบรกเลดอยู่นะดินปั๊บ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 อยู่นะครับ เดี๋ยวมาลงครับลงมาดูครับจาน มาและเด้อสังทอง พักไปโดนครับ อันคือเขาครับสังทองครับ จัดให้แล้วครับ ครับ ค้อนกลางครับ จัดแล้วหงายทองบางง้างเลย ศพปากแงครับ นกกำลังท้ายขนครับก็ค่อยห่าวปานนี้ครับนกป่า ท้ายขนครับ ครับในครับสังทอง ผลงานวันนี้ จัดแล้วจัดแล้ว ท้ายขนครับ ขนเต็มแล้วนี่ เลยครับ ห่างหายไปโดนครับ หลายเดือนครับแข่งไงครับนกป่าแข่งไงครับ เล็บสั้นอยู่ครับ ศพปากเงา เสียงพอค่อยแง่เนาะ การไฟฟ้าเลยครับ หลังการไฟฟ้าครับ ฝนก็มาแล้วครับ ตกฟังหนึ่งครับนู้นสายฝนลงครับ เจ้าสังทองจัดอีกแล้วครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ